สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมว่าวันนี้อยู่ครับ Tifkung Channel เช่นวายวันนี้ครับวายวันนี้นะครับอยู่กับผม Tifkung Channel เช่นเคยนะครับคือถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วผมพูดแปลกๆเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะกูเป็นร้อนใน วันนี้นะฮะเราจะมาบอกความรู้สึกหลังเล่น Demon Fall นะครับใน Roblox นั่นเองนะครับถามว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาคือกูไม่มีคลิปลงนั่นแหละครับก็เพื่อไม่การรอช้าครับเราไปเริ่มกันเลยครับไป ไหนๆก็จะเล่าแล้วนะครับขอย้อนกลับไปตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ Demon Fall ตอนที่ผมเห็นเนี่ยแล้วผมอยากเล่นผมไปเจอใน TikTok แล้วก็เฮ้ยเออน่าเล่นดีแล้วลองเข้าไปเล่นตอนผมเข้ามาเล่นครั้งแรกบอกเลยว่าควายดีๆนี่เองฮะ เวลาเราเข้าเล่นอ่า Demon Fall ใช่ไหมเขาจะสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับก็จะมีทั้งปุ่มเดินกดฟันป้องกันปิดฉากอะไรพวกนี้คือเขาบอกหมดเลยนะครับตอนผมเข้ามาเล่นผมไม่อ่านก็คือเล่นไปเลยนะครับพอเริ่มเนี่ยสร้างตัวละครอะไรเสร็จแล้วเข้าไปแล้วมันจะมีอสูรตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเราชนะเราจะเป็นมนุษย์แต่ถ้าเราแพ้เราเป็นอสูรผมเนี่ยจัดการมันจนแม่งร่วงไปหลายรอบแล้วแต่ผมไม่รู้วิธีปิดฉากเลยผมก็แบบเฮ้ยทำทำไงดีวะคือไม่รู้ก็ฟันหลายหลายรอบตายสักทีมันไม่ปล่อยกูไปปล่อยไปเออให้ไปเริ่มเนื้อเรื่องใหม่ได้แล้วก็วนอยู่งั้นจนกระทั่งเน็ตหลุด <laughs> ใช่ครับเน็ตหลุดฮะพอเน็ตผมหลุดปุ๊บผมก็วันหลังก็ได้ว่าตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเข้าเล่นวันหลังแต่ด้วยความอยากเล่นกูก็รอให้เน็ตมาแล้วก็เล่นต่อเลยนะครับพอเข้าไปเนี่ยไอ้ไอ้ส่วนนั้นคือไม่อยู่แล้วแล้วมันก็พาผมเนี่ยไปสู่เนื้อเรื่องก็คือผมเป็นมนุษย์แล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะครับแล้วกูก็ไม่รู้วิธีปิดฉากตั้งแต่นั้นมาตอนที่เราเริ่มใช่ไหมเริ่มเล่นเนี่ยเราจะอยู่ที่เมืองอ่าไอเมืองหิมะชื่ออะไรวะไฮยางาวะวะจำไม่ได้ละ <laughs> เออนั่นแหละเมืองเอาว่าเป็นเมืองหิมะแล้วกันนะครับคือถ้าแม่งไม่มีทางให้กูเดินนะเว้ยกูไปไม่ถูกหมอกแม่งหนามากอ่ะเออผมเนี่ยอย่างปกติไม่มีอะไรกำบังหรือบังหน้าอยู่แล้วกูยังจะเดินหลงเลยดูอย่างเอคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะกูเดินหลงเลยอันนี้อะไรหมอกหมอกแม่งเต็มแบบอืมหันไปทางขวาก็หมอกซ้ายก็หมอกด้านหน้าแม่งก็หมอกอีกโอ้โห หลงแบบ โหหลงสุดๆนะฮะคือถ้าไม่มีทางเดินตรงๆนี่กูก็หลงอ่ะไปโซโลเลยผมก็เดินไปจนกระทั่งเข้าหมู่บ้านทีนี้ผมเนี่ยไปดูวิธีการเล่นมาใน YouTube นะฮะกู ดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ต้องไปเมืองโอคุยะนะคือมันมีตังเริ่มต้นมาให้ผมก็จ่ายค่าเดินทางซึ่งเวลาเดินทางครั้งหนึ่งเราจะเสียหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมพอเราเสียไปปุ๊บเราก็เดินทางได้นะครับผมก็ไปที่โอคุยะตอนกูไปโอคุยะผมว่าจะไป save จุดเกิดก่อนนะครับแต่กูหาไม่เจอนะพอผมไปปุ๊บผมตรงไปที่ร้านขายของกินอะไรพวกนี้ผมก็ไปซื้อจนกระทั่งตังกูหมดพอกูซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ตรงไปอ่าที่สอบหน่วยพิฆาตอสูรเลยตอนผมเดินไปเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เว้ยกดเข้าปึกคือ ฟันอสูรเนี่ยแม่งร่วงไปหลายตัวแล้วแต่กูปิดฉากไม่ได้สักตัวเพราะอะไรครับเพราะกูไม่รู้ปุ่มไงล่ะผมก็งงไม่อะไรมันต้องมันต้องได้ดิเออทำไงไงวะก็โดนรุมตายมาหลายครั้งจนกว่าจะผ่านกูก็ไม่ผ่านหรอกจริงๆจนกระทั่งผมแบบเบื่อก็เลยเดินเก็บของแล้วเดินกลับมาเข้าเมืองที่เมืองโอคุยะอีกทีหนึ่งกูไปเจอ player คนอื่นนะฮะผมไปเจอ player คนอื่น player คนนี้เขาต้อนรับผมดีมากนะครับต้อนรับโดยการเอาปานวายุมาฟาดหน้ากูโหแม่งเอาสักกูโอ้โหไม่อยากจะพูดนะแล้วผมก็ วัดทำกูทำไมกูผิดอะไรแค่เดินมากูแค่เดินมาเนี่ยแค่มาเก็บของ กูผิดอะไรแล้วก็ไม่ได้เกิดที่เมืองโอคุยะแต่ไปเกิดที่เมืองหิมะทีนี้คำถามคือกูจะไปโอคุยะยังไงอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่หลงทางได้เก่งมากๆนะครับเส้นทางการไปเมืองโอคุยะเนี่ยแม่งไม่ใช่ง่ายๆเลยนะฮะใน map Demon Fall คือมันไม่ได้แค่เมืองโอคุยะหรอกแม่งเมืองอื่นๆด้วยอ่ะคือถ้าจะไปเนี่ยควรที่จะนั่งรถม้าดีกว่ามันมันง่ายนะ แต่กูแม่งลืม save จุดเกิดที่โอคุยะผมก็แบบเอ้ย เอาเอาก็เอาอะ เดินเดินหา เดินหาไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมก็เดินมั่วเลยเดินแบบมั่วมากๆนะครับแต่กูก็ไปโผล่เมืองโอคุยะได้เว้ยเอองงสิงงงงล่ะงงละเดอ่าไปโผล่เมืองโอคุยะผมก็รู้แล้วว่าตอนที่ผมไปเกิดที่เมืองหิมะเนี่ยมันไปโผล่ที่โรงพยาบาลผมหาเลยโรงพยาบาลเนี่ยอย่านะอย่ามีใครมากระทืบกูนะนะมองรอบๆเลยคือระแวงมากแล้วเหมือนกูแบบหลบหนีอะไรสักอย่างก็เดินไปนะครับไปที่เหมือนโรงพยาบาลอ่ะผมพูดโรงพยาบาลแล้วก็ไป save จุดเกิดตรงนั้นนะครับแล้วผมก็ไปสอบที่หน่วยพิฆาตอสูรอีกทีนึงแล้วกูก็แพ้ คือผมเนี่ยคือเลเวลกูไม่ขึ้นอ่ะหลายรอบมากเพราะอะไรครับกูไม่รู้ปุ่มปิดฉากฮะคือถ้าผมรู้เนี่ยผมน่าจะใช้เวลาแบบภายในวันสองวันในการสอบผ่านนะแต่เนื่องด้วยกูไม่รู้กูก็เลยใช้เวลานานมากคือมันไม่ได้เป็นสัปดาห์คือเป็นเดือนเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นแล้วหัวร้อนคือมันไม่ผ่านสักทีกูก็ปิดไม่เล่นเลยนะครับไปไปเล่นเกมอื่นพอกลับมาเล่นนะครับคือตอนนั้นอะผมนึกว่าเน็ตกูกากไงพอกลับมาเล่นแม่งก็ยังเป็นเป็นที่อะไรวะก็เลยลองไปหาดูอีกทีนึงใน YouTube เขาบอกว่ากดตัว B เวลาเราวาง มือที่คีย์บอร์ดตรงนิ้วโป้งเดี๋ยวก็จะเป็น spacebar ใช่ไหมคือปุ่ม B เนี่ยกูเลื่อนนิ้วโป้งมากูก็ถึงแล้วนะให้กูไม่เอะใจวะตอนนั้นผมมันแบบอุ้ยแม่งทำไมกูโง่อย่างงี้วะเนี่ยกูน่าจะลองกดแบบทีละปุ่มอ่ะเออลุยเลยก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับพอกูรู้เทคนิคละแต่กูก็ยังแพ้ถามว่ามันแพ้เพราะอะไรครับคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะกูรำคาญที่สุดเลยอ่ะคืออสูรที่แม่งเป็นแบบสายหมัดที่คุณเคยเห็นที่ผมเล่นอยู่ที่ผมพูดแม่งกูไม่อยากเจอตัวนี้มากๆเลยนะครับแม่งน่าเกลียดมากอ่ะไอเจอตัวเดียวผมไม่เท่าไหร่เว้ยแต่แม่งชอบอยู่รวมเป็นกลุ่มในที่สอบอ่ะโอ้โหแล้วเป็นไงพอกูแบบกำลังจะฟาดปุ๊บไม่เตะกูรู้ปุ๊บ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 พอเสร็จปุ๊บไอตัวที่เหลืออีกสามตัวกระทืบกูนะฮะไม่ให้กูขยับโอเค คือมันก็เป็นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆหลายๆครั้งหลายๆครั้งบางครั้งคือกูก็เหลืออีกประมาณสี่ตัวกูจะผ่านแต่กูก็เจอไอ้นี่แล้วกูก็ตายก็ต้องมาทำใหม่บางครั้งคือได้แค่ห้าตัวบางครั้งได้ตัวเดียวคือมันแล้วแต่รอบมากจนกระทั่งผมเล่นจนได้ตอนนั้นเวลประมาณสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละจำไม่ได้แล้วใช้เวลาเยอะมากกว่าจะผ่านพอเราผ่านเนี่ยเราก็จะสามารถทำดาบนิจิรินได้นะครับที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยก็เรียกว่าเอ้ยเราไปทำได้เลยเออไม่ใช่แค่ตังค์อ๋อเปล่าครับต้องใช้แร่ด้วยครับขอบคุณมากเพราะผมไปขุดแร่เพื่อว่าจุดที่ผมรู้เนี่ยมันเป็นจุดที่ไปปานเพลิงพอดีขุดแร่เสร็จได้ประมาณห้าอันหกอันเดินไปไปหาเรนโงคุจะสอบปานให้กูทำอะไรครับหาสร้อยฮะ สร้อยอสูรโอเคครับขอบคุณมากแล้วสู้ยากสู้ยากมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะแล้วมาสู้กับไอ้ตัวเนี้ยมันยากมากแม่งกูกระโดดเว้อปังโอ้ยโคตรผมก็ใช้เวลาแบบเยอะมากจนกระทั่งกูก็กดออก คือกูกดกดออกไปนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นใหม่หัวร้อนมากๆพอทีนี้เข้าเซิร์ฟใหม่ละเหมือนเซิร์ฟนั้นอ่ะมันมีคนมาตีไปแล้วแล้วก็ร่วงไปก่อนผมไปเนี่ยกูแค่เข้าไปแบบจิ้มอ่ะจิ้มปุ๊บแม่งเออแล้วก็ดอกสร้อยมาให้กูทันทีอ๋อ easy แล้วก็ได้สร้อยคอมาอันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่ผมจะมา cast เป็นตอน อี พี แรกนะฮะคือมันก็ประมาณนี้แหละนะครับไอ้ถ้าเอาตรงๆนะเกมนี้เนี่ยผมให้คะแนนเลยเนี่ยอ่าเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับคือที่ผมต้องตัดคะแนนไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับคือมอนบางตัวเนี่ยมันสู้ยากเกินไปนะบางคนเนี่ยก็แบบเอ้าสู้ยากยังไงก็ไม่เห็นยากเลยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นสายโซโล่นะครับผมไม่ค่อยชอบเล่นเป็นทีมเท่าไหร่เพราะว่ากูเพื่อนไม่ว่าง ผมเนี่ยเป็นสายโซโล่เวลาผมเล่นเกมผมตีบอสผมอะไรผมจะชอบตีคนเดียวมากกว่านะฮะเวลาเจออะไรแบบเนี้ยผมแม่งก็จะแบบโอ้มันมันสู้ยากจังว่าคือถ้าเราสู้เป็นทีมเนี่ยโอ้ง่ายมากๆครับส่วนอย่างที่สองฮะเพราะว่าอย่างที่คุณรู้ๆกันนะครับผมเป็นคนหลงทางฮะแล้วมึงเล่นใส่หมอกมาโอ้โหใส่ซะกูมองไม่เห็นทางขอบคุณมากดีนะภารกิจมันมีบอกเส้นทางอ่ะถึงแม้ขนาดบอกเส้นทางกูยังหลงเลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Demon Fall จาก Roblox นะครับคือถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกไม่สนุกหรือรู้สึกแปลกๆนะครับไม่ต้องแปลกใจคือผมเป็นร้อนในครับขออภัยด้วยนะถ้าพูดอะไรที่มันไม่หนุกไม่มันไม่เข้าถึงอารมณ์เหมือนก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนี้อารมณ์ที่กูมีอยู่คือคือเจ็บกูเจ็บปากเนี่ยไม่อยากพูดเยอะนะเออนะครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย